ไปดูกรณีที่เจ้าหน้าที่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพยายามที่จะควบคุมโรฮิงญาหลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายนะครับ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไม่กล้าจะเคลื่อนย้ายเนื่องจากว่ายังไม่ได้ตรวจโรคกักไว้ที่บ้านหนึ่งวันครับวันนี้มาตรวจสอบหลบหนีไปแล้วครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและตำรวจภูธรเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่
มันตัดกันเองอ่ะ
สี่ร้อยยี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่เจ็ด ตำบลแม่เจ้าอยู่หัวอำเภอเชียรใหญ่ครับซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเป็นสถานที่ที่จับกุมหญิงชาวโรฮิงญา สาม คน ซึ่งถูกนายหน้านำมาพักไว้เจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจพบเมื่อวานนี้แต่ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายครับเพราะว่าจะต้องผ่านการตรวจสอบจากสาธารณสุขก่อน วันนี้ครับพบว่าชาวโรฮิงญาทั้งสามคนได้หลบหนีออกจากบ้านหลังนี้เจ้าหน้าที่พบเพียงเสื้อผ้าและของใช้ในครัวนะครับแล้วก็อุปกรณ์ยังชีพแล้วก็มีหลักฐานเชื่อได้ว่าน่าจะมีบุคคลอาศัยมากกว่าสามคน เมื่อวานนี้ตำรวจภูธรเชียรใหญ่ได้เข้าไปตรวจสอบบ้านหลังนี้หลังจากที่ได้รับการร้องเรียนครับบอกว่าพบบุคคลต้องสงสัยน่าจะเป็นแรงงานข้ามชาติเข้ามาแบบผิดกฎหมายพอไปตรวจสอบก็ไม่พบเอกสารประจำตัวและเอกสารเดินทางนะครับจากการสืบสวนเบื้องต้นพบว่ามีนายหน้านำชาวโรฮิงญากลุ่มนี้มาพักไว้เพื่อที่จะส่งต่อไปยังประเทศมาเลเซียซึ่งเจ้าหน้าที่ทำการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายแต่ยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปยังห้องควบคุมเนื่องจากไม่มั่นใจในความปลอดภัยจึงสั่งให้กักตัวอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าแต่ก็ยังสามารถหลบหนีไปได้โดยเชื่อว่าน่าจะติดต่อให้นายหน้าหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องมารับตัวเพื่อหลบหนี ขณะเดียวกันผลกระทบของโควิด สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการให้บริการเกิดภาวะถดถอยครับบริษัทซีทรานดิสคัฟเวอรี่จำกัดซึ่งเป็นบริษัทในเครือซีทรานกรุ๊ปเตรียมหยุดให้บริการเรือข้ามอ่าวไทยระหว่างอำเภอเกาะสมุยกับอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นการชั่วคราวในวันพรุ่งนี้หลังจากที่แบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหวซึ่งท่าเรืออำเภอเกาะสมุยในวันนี้ยังคงมีประชาชนและนักท่องเที่ยวมาใช้บริการครับ